อ่ะตอนนี้เราจะมองเห็นว่า จี พี เอส นะครับ ขึ้นมาที่ แปด ดวงนะครับ อ่า ไฟก็อยู่ที่แบตเตอรี่ของโดรนนะครับ อยู่ที่ แปดจุด แปดจุดสาม นะครับ โดยประมาณนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือภาพจากจากโดรนเนาะ จากหน้ากล้องของโดรนเลยนะครับ รอตอนนี้คือรอโหมด จี พี เอส นะครับ เดี๋ยวผมจะลองจิ้ม เนี่ยมันสามารถคลิกคลิกดูได้เลยนะครับ เอาเมาส์คลิกได้เลยนะครับ มันจะเปลี่ยนนะครับคำสั่งคำสั่งจะผ่านเป็นแบบเรียลไทม์เลยนะครับ เนี่ยคลิกดูที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ สามารถเอาเมาส์มาคลิกได้เลยนะครับ จะมองเห็นว่าคลิกสลับได้เลย จากแผนที่นะครับ แล้วก็รูปภาพนะครับ แต่แผนที่มันจะโหลดช้านิดนึงเนื่องจากว่าไฟล์มันใหญ่นะครับ หน้าจอมันมันใหญ่
บินแล้วนะ
อะลองเลยครับ เดี๋ยวให้ให้แม็กเขาลองบินดู เดี๋ยวผมลองบันทึก อันนี้คือเราจะบันทึกนะครับ ปึ๊บ เห็นนะอ้าวเห็นนะครับ อันนี้หน้าบ้านนะครับ ปกติเลยครับ แบบเรียลไทม์เลยนะครับ อันนี้ก็คือจอที่ส่งสัญญาณนะครับ นี่เลยครับ โดรนลำนี้เป็นของของพี่แล้วอะ เออ ไม่ได้มองชื่อลูกค้าเลย ซ่อมเสร็จก็ปล่อยเลยนะครับ นี่ นี่ครับ ตัวนี้เป็น เอส จี เก้าศูนย์เจ็ด Pro นะครับ อาจจะสะดุดนิดนึง เนื่องจากว่าผมอยู่ในห้องลูกบินอยู่ข้างนอกนะครับ ทั้งกำแพงทั้งทุกอย่างนะครับ ลูกชายบินอยู่ข้างนอกนะครับ จะประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาบอกวิธีการติดตั้งนะครับ แล้วก็วิธีการต่อนะครับสำหรับเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือต่อกับตัวโน้ตบุ๊กนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ โอเคครับ สวัสดีครับ